6 อบต. 2 เทศบาล มีมัสยิด51แห่ง วัด3แห่ง มีพื้นที่ทั้งหมด347ตารางกิโลเมตร
ที่ปลาบปลื้มใจของพี่น้องชาวพุทธยิ่ง ซึ่งในแต่ละวัดจะมีผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก นับจำนวนพันคนทุกครั้ง ชาวบ้านในแต่ละวัดที่ได้สร้างมาแล้วได้มาร่วมงานช่วยเหลือ ในนามตัวแทนกระทรวงสาธารณสุข ขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุน บัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมฤกษ์แล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ได้กรุณากล่าวเปิดพิธีและกล่าวพบประชาชนครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
วันนี้ผมมีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงเทปูนหล่อพระประธานประจำวัด ถ้ำน้ำขาวยะกาแห่งนี้ วันนี้ได้เห็นชาวนราธิวาสอำเภอแว้งและอำเภอใกล้เคียง และพี่น้อง ชาวพุทธเชื้อสายไทยในประเทศมาเลเซีย ผมประมาณการว่าน่าจะมากกว่า 1,000 คน ที่มาด้วยแรงศรัทธายึดมั่นในพุทธศาสนา ซึ่งในทางพุทธศาสนาเราเชื่อว่าการสร้างพระใหญ่ถือเป็นอานิสงส์ที่สูงส่งยิ่ง ทราบว่า พุทธศาสนิกรอบวัดและหน่วยงานต่างๆในอำเภอแว้งได้เตรียมงานทำฐานพระไว้ล่วงหน้า และเตรียมเครื่องบวงสรวงบายศรีนำโดยท่านนายอำเภอปรีชานวลน้อย ช่วยให้ชาวไทยพุทธที่มีความรักความสามัคคี ได้พระใหญ่ไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจ ไว้กราบไหว้บูชา วันนี้ พวกเราถือว่าได้มาร่วม ในพิธีที่ทุกคนมีความศรัทธาและเชื่อมั่น และต้องขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งนอกจาก จะดูแลเรื่องสุขภาพทางกาย วันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับทางพุทธศาสนา ได้ดูแลเยียวยาทางจิตใจ มากกว่าเยียวยาคือการรักษาความรู้สึก ให้กับ พี่น้องที่เรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจ ที่มีความรู้สึกหวาดระแวง และความรู้สึก การอยู่ร่วมกัน ที่ยังไม่สามัคคีกันเท่าที่ควรระหว่างศาสนิก ซึ่งการจัดงานวันนี้ผมถือว่า ได้ เป็นจุดเริ่ม ที่สำคัญที่จะทำให้ พี่น้องชาวพุทธและศาสนิกอื่น ได้ มีโอกาสอยู่ร่วมกัน ได้ใช้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามที่มีมาตลอดในพื้นที่ ให้กลับมาเป็น แนวทางที่จะใช้ในการอยู่ร่วมกัน และสุดท้ายก็ต้องขอ ขอบพระคุณนายแพทย์ปรเมศ ผิงโก้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครที่ได้นำแบบพิมพ์ องค์พระและทีมงานลงมาช่วยตลอดในการตั้งแต่เริ่ม ก็ขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้มาร่วม และขออานิสงส์คุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดอภิบาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปณิธานธนสารสมบัติถึงพร้อมด้วยสติปัญญาบารมีสำเร็จผลในสรรพสิ่งอันพึงประสงค์ทุกประการ ตลอดกาลครับขอขอบคุณมากครับ
ท่านเจ้าคุณพระเทพเสนุสุขครับเจ้าคณะจังหวัดและผู้ว่า ด้วยท่าน
เอารอบเอาทางบุญรอบ ก็เดี๋ยว ได้แล้วส่งทาง ทาง